ปลูกผลไม้ทั้งทีเจอแมลงมากัดกินก่อนเก็บ จะขายก็ไม่ได้จะกินก็ไม่กล้า อยากได้ผลไม้สวยๆไม่มีแมลงกัด ลองใช้ถุงห่อผลไม้กันแมลงเหมือนบุ๋มดูสิคะ ถ้าจะพ่นยาไม่อยากเสี่ยงสารเคมีอีกแล้ว อยากได้กินผลไม้ที่ปลอดภัยจากสวนหลังบ้านของคุณ ถุงห่อกันแมลงช่วยได้ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้ถุงห่อบางๆฉีกง่าย เจอฝนทีเดียวก็หลุดแล้วค่ะ ของดีใช้ซ้ำได้หลายรอบ ประหยัดกว่าเยอะ สนใจถุงห่อผลไม้กันแมลง ที่บุ๋มใช้ห่อมะม่วงแก้วขมิ้น วันนี้ก็มาเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นที่แก่แล้วนะคะ เพื่อเอาไปทำน้ำปลาหวาน แล้วก็จะเอาไปทำมะม่วงหนึบค่ะ เห็นไหมคะ ผิวสวยทั้งนั้นเลย เพราะใช้ถุงกันแมลง นี่แหละค่ะ พวงนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่เก็บมะม่วงแก้วขมิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถุงที่ใช้ห่อผลไม้หรือห่อมะม่วงกันแมลงนี้ บุ๋มก็สามารถเอาไปใช้ซ้ำได้อีกค่ะ เดี๋ยวจะเอาไว้ห่อฝรั่งค่ะ ตอนนี้ฝรั่งกำลังออกลูกเล็กๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยชมพู่ที่แมลงชอบมากัดกินก่อนที่เราจะได้กินค่ะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ถุงห่อผลไม้กันแมลงแบบที่บุ๋มใช้งานอยู่ จิ้มซื้อที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ บุ๋มปักพิกัดไว้แล้ว ช่วงนี้เขาขายดีมาก ของหมดสต็อกบ่อยมากเลยค่ะ ถ้ายังเห็นตะกร้าเหลืองอยู่ เพื่อนๆรีบจิ้มซื้อเลยนะคะ บุ๋มปักพิกัดไว้แล้วค่ะ จิ้มซื้อเลย